สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องน่าสนใจที่เราจะมาเจาะลึกกันนะครับ เกี่ยวกับการอัปเดตล่าสุดของ Google NotebookLM
สวัสดีค่ะ อ๋อ ที่เพิ่งอัปเดตไปเมื่อปลายเดือนเมษาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ที่เป็นข่าวกันว่าเพิ่มความสามารถรองรับภาษาไทยแล้ว
ค่ะ น่าสนใจมาก
คือถ้าให้ดูภาพรวมคร่าวๆก่อนนะครับ NotebookLM เนี่ยมันเป็น AI ที่ช่วยเราวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลจากเอกสารที่เราใส่เข้าไป
อืมอืมพวก PDF หรือ Google Docs อะไรแบบนี้
ใช่ครับ พวกนั้นเลย แล้วมันใช้โมเดล Gemini 1.5 Pro นะครับ จุดเด่นของมันคือ เขาพยายามให้คำตอบโดยอิงจากแหล่งข้อมูลที่เราใส่เข้าไปเท่านั้น
อ๋อ เพื่อลดปัญหาตอบมั่วหรือ hallucination ที่เขาเรียกกัน
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ที่น่าตื่นเต้นของการอัปเดตครั้งนี้คือฟีเจอร์ Audio Overview ครับ
ค่ะค่ะ
เดิมทีเนี่ยมันสร้างเสียงสรุปเนื้อหาออกมาได้อยู่แล้วนะ เหมือนมี AI สองเสียงคุยกัน
ใช่ค่ะ เคยเห็นอยู่
แต่คราวนี้ครับมันทำเป็นภาษาไทยได้แล้ว
ว้าว จริงเหรอคะ อันนี้คือยืนยันแล้วใช่ไหมคะ
ยืนยันจากหลายทางเลยครับ ทั้ง Google เองทั้งสื่อต่างๆ ด้วย เป็นหนึ่งในกว่า 50 ภาษาใหม่เลย
โห อันนี้เจ๋งจริงค่ะ คือความสามารถหลักที่เพิ่มมาก็คือการสร้างบทสนทนาภาษาไทยใน Audio Overview นี่เอง
ครับผม
ผู้ใช้ก็คือเลือก Output Language เป็นภาษาไทยได้เลย ไม่ว่าเอกสารต้นฉบับจะเป็นภาษาอะไรก็ตาม
โห นึกภาพตามเลยครับ มีงานวิจัยภาษาอังกฤษยาวๆ แล้วให้มันสรุปเป็นเสียงภาษาไทยให้ฟัง
ใช่ค่ะ น่าจะสะดวกขึ้นเยอะเลย แต่ต้องย้ำนิดนึงนะคะ ว่าสำหรับภาษาไทยเนี่ย ฟีเจอร์นี้ยังเป็นเบต้าอยู่
อ๋อ ยังเป็นเบต้า
ค่ะ คืออาจจะยังมีความคลาดเคลื่อนหรือข้อผิดพลาดได้อยู่ Google เองก็แนะนำให้เราตรวจสอบข้อมูลซ้ำเสมอ
เข้าใจครับ
อ้อแล้วก็อีกอย่างค่ะ โหมดที่แบบโต้ตอบด้วยเสียงระหว่างฟัง หรือ Interactive Mode อันนั้นยังได้แค่ภาษาอังกฤษนะคะตอนนี้
โอเคครับ ชัดเจน แต่แค่เปลี่ยนเอกสารยากๆ หรือภาษาอังกฤษ เป็นเสียงสรุปภาษาไทยได้นี่ก็ถือว่าเปิดโลกเหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ ลดกำแพงเรื่องภาษาความซับซ้อนไปได้เยอะเลย
เห็นว่ามีเสียงตอบรับจากคนที่ได้ลองใช้กลุ่มแรก ๆ แล้วด้วย เป็นยังไงบ้างครับเอเวอลิน
ค่อนข้างดีเลยนะคะ หลายคนบอกว่าเทพมากอะไรแบบนี้
โอ้โห
ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องความแบบว่า ความลื่นไหล ความเป็นธรรมชาติของเสียงภาษาไทยที่มันสร้างขึ้นมานะคะ บอกว่าเหมือนคนคุยกันจริง ๆ เลย
ฟังดูดีมากครับ
ค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ความประทับใจก็ส่วนหนึ่ง การใช้งานจริงก็ต้องระวังด้วย เพราะยังเป็นเบต้า
อืม จริงด้วยครับ แล้วถ้ามองในแง่การใช้งานจริงตอนนี้เลยที่ยังเป็นเบต้าเนี่ย คิดว่าใครหรือสถานการณ์แบบไหนที่น่าจะได้ประโยชน์ที่สุดครับ ถึงแม้จะต้องคอยเช็คความถูกต้องก็ตาม
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คิดว่ากลุ่มแรก ๆ เลยนะ ก็น่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา หรือคนที่ต้องอ่านเอกสารเยอะๆ เพื่อจับประเด็น
อ๋อ เช่น สรุปเลคเชอร์ สรุปประชุม
ประมาณนั้นเลยค่ะ สรุปรายงานสรุปบทความวิจัยเบื้องต้น เพื่อให้เห็นภาพรวมเร็วๆ เหมือนมีคนช่วยย่อยข้อมูลให้ฟัง
ครับ
แต่ก็ย้ำอีกทีนะคะว่าต้องฟังอย่างมีวิจารณญาณ เพราะความเสี่ยงเรื่อง hallucinations หรือการสรุปผิดจากต้นฉบับ มันก็ยังพอมีอยู่
ถึงแม้ระบบจะพยายามอิงข้อมูลเดิมก็ตาม
ใช่ค่ะ ดังนั้นถ้าเป็นงานที่ต้องการความแม่นยำมาก ๆ เช่น การตัดสินใจสำคัญทางธุรกิจ หรือจะเอาไปอ้างเองในงานวิชาการจริง ๆ จัง ๆ อันนี้ยังไงก็ต้องกลับไปเช็คต้นฉบับละเอียดละเอียดเสมอค่ะ
เข้าใจเลยครับ
สรุปก็คือเป็นเครื่องมือที่ศักยภาพสูงมาก ช่วยย่อยข้อมูลทำให้เข้าถึงเนื้อหาง่ายขึ้น เร็วขึ้นในรูปแบบเสียงไทย
ครับ
แต่ก็ยังเป็นช่วงเริ่มต้น ต้องระวังตรวจสอบซ้ำ เหมาะกับการเรียนรู้ทำความเข้าใจภาพรวม ทบทวนเนื้อหา
ถูกต้องครับ
ยังไม่ควรใช้เป็นแหล่งอ้างอิงสุดท้ายสำหรับเรื่องคอขาดบาดตาย
ชัดเจนครับ
ค่ะ มองเป็นเครื่องมือช่วยเสริมประสิทธิภาพการเรียนรู้ การประมวลผลข้อมูลเบื้องต้น จะเหมาะสุดในตอนนี้ค่ะ ลองใช้ได้ แต่ใช้แล้วต้องเช็คเสมอ ยังแทนที่การอ่านทำความเข้าใจเอง100%ไม่ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ น่าสนใจจริง ๆ ทีนี้ขอชวนคิดต่อไปอีกนิดนึงนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คือนอกเหนือจากแค่สรุปข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปแล้ว ถ้าในอนาคต AI มันเก่งขึ้นไปอีก จนสามารถสังเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกจากหลาย ๆ แหล่งเลยนะ
อืมอืม
แล้วนำเสนอเป็นบทสนทนาภาษาไทยที่มันเชื่อมโยงแนวคิดต่าง ๆ ให้เราเห็นภาพใหญ่ได้ คิดว่าความสามารถแบบนี้มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราค้นพบความรู้ใหม่ ๆ หรือมองเห็นทิศทางวิจัยทิศทางการพัฒนาในบริบทของไทยเราไปได้ยังไงบ้างครับ
โห เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ
มันอาจจะกลายเป็นตัวเร่งให้เกิดนวัตกรรมในแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อดูนะครับ